สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีควายหนึ่งฝูง แล้วก็สวยทุกตัวเลยพี่น้องนะฮะ วันนี้บอกขายยกเลยนะครับ ไม่แบ่งนะฮะ สาเหตุที่จะขายพี่น้องครับน่าสงสารมากวันนี้ โดนไล่ที่อีกแล้วครับผมนะฮะตอนนี้คือควายเนี่ย มาฝาก ผูกไว้ที่ สวนสมุนไพรแห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นะฮะวันนี้ท่านเจ้าของควาย ถึงกับ ยกมือไหว้ผมเลยพี่น้องครับผมก็สงสารแกเหมือนกันนะฮะผมก็ได้แต่ ทำคอนเทนต์ช่วยแกแบบนี้แหละครับพี่น้องครับนะฮะ วันนี้มีทั้งหมด6ตัวครับผมนะครับเป็นควายอ้วนแล้วก็สวยทุกตัวเลยนะครับ มีพ่อพันธุ์1ตัวอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวได้เห็นนะฮะแล้วก็ แม่ลูก1คู่ เป็นลูกตัวผู้นะครับแล้วก็ <coughs> แม่ลูก <coughs> อีก1คู่เป็นลูกตัวเมียที่กำลังดูดนมอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแม่เผือก ท้องอีก1ตัว อยู่ตรงนั้นฮะเดี๋ยวได้ดูนะครับ เดี๋ยวได้ดูครับผม พิกัดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมพิกัดควายอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองวันนี้บอกขายเหมายกคอกครับ นะฮะ บอกขายเหมายกคอกโดยที่ไม่แบ่งครับผมนะฮะโดยที่ไม่แบ่งเลยนะครับ เอาละครับผมเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับ ราคาขายเลยนะครับผม ทั้งหมด6ตัวนี้นะฮะผู้2เมีย4ท้อง1แม่ลูก2คู่แม่ลูกเนี่ยตัวนี้อ่างใหญ่มากๆเดี๋ยวพี่น้องได้ดูใกล้ๆนะครับ ราคาขายเลยครับผม 220,000 บาทครับ 220,000 บาท เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับพี่น้องครับนะฮะถ้าท่านถูกอกถูกใจนะครับหรือว่า มีความประสงค์มีความยินดีที่จะช่วยคุณพี่ท่านนี้นะครับคุณพี่เจ้าของควายนะครับ ก็สามารถนะฮะ มัดจำได้เลยครับผม 30% นะครับส่วนที่เหลือคือจ่ายวันที่ควายขึ้นรถนะครับ พูดจาภาษาวัวรีวิวควายไม่มีเก็บเงินปลายทางครับผมนะฮะทั้งหมด6ตัว 220,000 บาทครับ เอาละครับผมจะเริ่มจาก แม่ลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกตัวเมีย แม่เนี่ยอ่างใหญ่มากๆพี่น้องครับวงเขาเนี่ยกว้างสวยมากนะฮะแล้วแม่เนี่ยอ้วนบึกเลยนะครับ แม่เนี่ยอ้วนบึกบักเลยพี่น้องนะครับส่วนสูงนะครับวัดแล้วนะฮะตัวแม่นะครับ ประมาณ135ครับ ส่วนสูงแม่ประมาณ135นะฮะ ลูก ตัวเมียนะครับที่กำลังกินนมอยู่เนี่ยนะฮะเป็นลูกของ ดาวอุดรพี่น้องครับ นะฮะ มีใบผสมแล้วก็มีหลอดน้ำเชื้อให้ด้วยนะครับ นี่คือคู่ที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวผมอ้อมให้พี่น้องดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ แม่จะค่อนข้างห่วงลูกอยู่นะครับผม นี่ฮะ ขออภัยพี่น้องครับเมื่อกี้ พี่ชายเจ้าของวัวกระซิบเจ้าของควายกระซิบมาบอกว่าตัวเล็กเป็นลูกเจ้าไม้นะครับ ตัวเล็กนี้นะฮะเพศเมียครับเป็นลูกเจ้าไม้อายุประมาณ1 เดือนพี่น้องดูแม่ครับผม แม่เนี่ย อ่างใหญ่หนาลึกมากๆครับผมนะฮะดูท้องครับจะลากพื้นอยู่แล้วครับผม ดูครับ อ้วนบึกเลยดูลูกฮะ ลูกเนี่ย สวยงามมากนะครับแม่เนี่ยอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับตัวแม่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแม่ นิดนึง นี่ฮะ ดูแม่ครับ ตาแต้ม นะครับ แก้มจ้ำ นะครับ แล้วก็คอเนี่ยก็ติดอ่องมาเรียบร้อย ดูฮะ นี่ครับอาจจะห่วงลูกนิดนึงครับ นี่ดูนะครับผม ดูครับ กีบเท้า กีบขา สวยเลยทีเดียวนี่คือคู่ที่หนึ่งครับ ดูนะครับดูแม่ฮะ ผมต้องถอยฉากออกมาเลยเพราะว่ามันอ่างแล้วก็มันลึกจริงๆครับตัวแม่ ดูครับวงเขาก็สวยครับ เอาละครับนี่คือคู่ที่หนึ่งครับ ถัดมาพี่น้องครับคู่ที่สองนะฮะข้อมูลคู่ที่หนึ่งเมื่อสักครู่นะครับแม่ มีลูกมาแล้ว3ตัว นะครับ นี่คือลูกตัวแรกของแม่ใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย มีลูกแรกนะครับเป็นตัวผู้นะครับลูกของเขาเนี่ยเกิดจากพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับเดี๋ยวพี่น้องได้เห็นฮะ นะครับ อัตลักษณ์ครบเหมือนกันครับผมดูฮะ ดูตานะครับดูแก้มครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องครบเลย แล้วที่สำคัญอ้วนมากๆสมบูรณ์มากๆเลย นะครับอ่างด้วยใหญ่ด้วยสูง135บวกครับวัดเรียบร้อย นะฮะสูง135บวกวัดเรียบร้อยวันนี้มาคู่กับลูก ตัวผู้ นะครับ ดูนี่ครับผม <coughs> ดูนี่ฮะ ดูแม่ครับ โอ้โห135บวกครับส่วนสูง แม่นี้สวยมาก และก็ลูกชายครับเพศผู้ฮะ พี่น้องครับดูลูกตัวนี้นะฮะเกิดจากการผสมตัว นะครับ เกิดจากการผสมตัว ดูครับ สวยงามสวยงามจริงๆอ้วนบึกบักเลย ดูนี่ฮะ ดูแม่ครับ แม่ ลูกที่หนึ่ง นะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับดูครับ นี่คือตัวลูก ดูครับผม ยังไม่หย่านมนะครับอายุ ประมาณสัก 5-6 เดือนได้เนี่ยครับ ดูใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับ เอาละครับทีนี้ไปดูตัวผู้นะครับ ถัดมาครับผมมาดู พ่อควายของ พี่ชายท่านนี้กันครับดูฮะ ยังหล่อ ยังหนายังอ้วน อัตลักษณ์ก็ครบเหมือนกันครับผมดูฮะ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องครบเลยถุงเท้าสี่ข้างชัดเจน ดูครับ ผมให้ดูมุมไกลๆหน่อยนี่ ดูนะครับตัวนี้ส่วนสูง วัดแล้วนะครับประมาณ145นะครับ ตอนวัดเนี่ยก็มีดิ้นนิดนึงครับอาจจะมีบวกลบนะฮะ มีดิ้นนิดนึงอาจจะมีบวกลบ แต่ ความสวย ความสมบูรณ์ ความอ้วน มาเต็มเลยครับผมดูฮะ อายุประมาณ3ขวบถึง4ขวบนะครับตัวนี้นะฮะอายุ3ถึง4ขวบครับผม ทีนี้มาดูช่วงท้ายหน่อยดูครับ ดูกล้ามเนื้อฮะ ดูไข่นะครับ ดูครับแล้วก็ เขาเนี่ย เป็นสามีของนางนี้ และก็ได้ลูกออกมาเป็นตัวผู้ก็คือตัวโน้นที่ผมได้ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชัดเจนครับผม ดูครับ โอ้โห พี่น้องดู ดูหน้าตาใกล้ๆ นี่ฮะ ดูกล้ามเนื้อสันคอ ดูแข้งดูขาดูกระดูกครับ สวยงามทีเดียวครับผมสวยงามมากๆเลยดูครับผมมุมไกลๆนะฮะ ดูนะครับ ขอเก็บภาพนิดนึง ยืนหล่อมากเลยนะครับดูครับ เอาละครับ เดี๋ยวดูอีกมุมนึงก็ได้ฮะอาจจะย้อนแสงนะครับมุมนี้นะครับ นี่ครับ ดูมุมไหนก็สวยครับของอ้วนดูยังไงก็สวย ไม่ว่าจะเป็นวัวหรือเป็นควาย นะครับถ้ามันอ้วนมันสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยยังไงก็ดูสวยครับผมยังไงก็ดูสวยครับ นั่นนะครับ เอาละครับไปดูของเผือกกันครับผม ตัวสุดท้ายครับ เป็นควายเผือกนะฮะ ควายเผือกแม่นี้ ท้องนะครับผมท้องประมาณ 4-5 เดือนท้องกับพ่อพันธุ์ตัวเมื่อสักครู่นี้ครับ นะครับท้องกับพ่อพันธุ์ตัวเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้เผือกทุกจุดเลย นะครับเผือกทุกจุดเลยนะฮะยกเว้นวงเขาที่จะ มีสีดำปนนิดเดียวแล้วก็ตรงจมูกเนี่ยมีกะเป็นเม็ดๆแค่นั้นเอง จุดอื่นเผือกหมดเลยครับนะฮะ จุดอื่นเนี่ยเผือกหมดเลย พี่น้องดูครับดูใกล้ๆฮะดูความหนาครับความกว้างของแผ่นหลังดูนะครับ วัวควายสมบูรณ์ทุกตัวอ้วนทุกตัวเลยครับผม ดูนี่ฮะ ฝั่งนี้ครับ มุมไกลๆ ตรงนี้ นี่ครับ ท้องประมาณ 4-5 เดือนนะครับท้องกับพ่อพันธุ์ตัวเมื่อสักครู่ นะครับ ดูนี่ครับ ช่วงท้าย กลมบล็อกเลยพี่น้องนะกลมบล็อกเลยดูครับผม นี่ฮะมุมนี้ ส่วนสูงประมาณ130บวกครับตัวนี้ นะเป็นควายสาวท้องแรกนะครับ เป็นควายสาวท้องแรก135บวก นะครับ เอาละครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายบทสรุปนะครับ วันนี้บอกขายยกคอก เหมาฝูงนะฮะ เน้นครับผมไม่แบ่งนะครับ ไม่แบ่งครับเพราะว่า วันนี้ โดนบีบพื้นที่พูดง่ายๆโดนไล่ที่แหละพี่น้องนะครับโดนไล่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือควายเนี่ยมาฝากผูกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือแบบขายด่วนๆเลยครับผม6ตัวนี้นะฮะ 220,000 บาทพี่น้องครับนะฮะเป็นราคาขายเลยครับผม 220,000 บาท เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะ ควายอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ถ้าอยากจะมาดูตัวจริงขอว่าไวหน่อยพี่น้องครับนะฮะไวหน่อยเพราะว่าวันนี้ต้องการขายด่วนมากเลยนะครับ เอาละครับผมโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอ วันนี้คลิปนี้เหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ